ชี้อยู่ที่หัวหิน แอบมานวดหน้าก่อนก็ใช้เครื่องมาสก์ของ FOREO เหมือนเดิมเลยนะคะ เวลาที่เราแบบใส่บิกินี่อะไรเงี้ยใส่เดินเลยไหมก็ไม่เพราะพี่แอร์เขาขี้หนาว
เหมือนไอ้นี่น่ะจับปิ้งอ่ะจับปิ้ง เยี่ยมมาก กูจะบ้าตาย
สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนในช่อง Archita Station มาเปิดคลิปให้มันดูแบบยิ่งใหญ่นิดนึงว่าแบบเรามาหัวหิน พอมาถึงนะทุกคนคือท้องฟ้าแบบมืดครึมมาก
มืดครึมมาก
เดี๋ยวหลังจากนี้นะคะชีจะพาเพื่อนๆไปที่พักกันค่ะปึ๊บ เจอพี่แย้บังเอิญเจอพี่แย้
พักบังเอิญก่อนเราเตรียมล่วงหน้ากันเป็นเดือนบังเอิญอะไรวะ
ไหนไหนไหนโชว์จมูกเร็วน่ารักขึ้นหน้าเด็กลงระหว่างรอพี่จิ๋วมาเราก็เลยเดินทัวร์โรงแรม พี่รู้พี่แต่งตัวเหมือนอะไรโดเรมีอะแม่มดน้อยโดเรมู
แม่มดน้อยน่ารักโดเรมี
เหมือนมากเลยอะส่วนอันนี้เนี่ยจะเป็นตึกที่เรานอนพักเลยนะคะโอ้สวนสวยมาก เราขึ้นมาถึงห้องพักแล้วนะคะเดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้ห้องพักจะเป็นยังไงนะคะซึ่งโชคดีมากเพราะว่ามี connecting room ตรงนี้ก็คือเปิดเข้าไปเป็นห้องพี่สายกับพี่จิ๋วเลยนะคะชี้อ่ะก็คือนอนคนเดียวนะคะแล้วห้องใหญ่มากทุกคนคือห้องคือสบายมากเอาจริงๆเขาไม่ได้แบ่งแยกเป็นสัดเป็นส่วนแบบห้องกินข้าวห้องนั่งเล่นแล้วก็ห้องนอนเนี่ยคือมันอยู่รวมกันแต่เป็นห้องรวมกันที่แบบใหญ่มากโหห้องน้ำต่อไปเนี่ยก็คิดว่าเดี๋ยวชี้อ่ะจะไปเปลี่ยนชุดนะคะแล้วก็ไปถ่ายรูปเล่นริมหาดนะคะ ชุดนอนนะคะ2คืนก็คืออันนี้เอาเซ็ตแขนยาวมานะคะแล้วก็จะมีแบบเสื้อยืดสบายๆด้วยนะคะแล้วก็ที่พลาดไม่ได้เลยนี่ทุกลีน่าสลิมพกมาทุกสีค่ะ เปลี่ยนมาเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะสำหรับชุดแรกก็จะเป็นชุดนี้เลยนะคะที่ชีคิดว่าเดี๋ยวจะลงไปถ่ายรูปเล่นริมหาดนะคะไปกันค่ะ ได้เห็นทะเลแล้วนะคะไม่มีฝนตกแล้วแต่ว่าลมแรงมากแบบ คือกลัวจะตัวปลิวตอนนี้ พี่จิ๋วเขาทำประตูไหนอะ มีคนหอมมากคนหอมมาก
ยัง 51อยู่เลย
เฮ้ย นานๆพี่สายสวัสดีค่ะเอ้ยนานๆทีจะเจอพี่จิ๋วใส่กางเกงขาสั้นน่ะก็คือว่าทริปเนี้ยก็คือชี้อะหา2ชุดพี่จิ๋วหา3ชุดเพื่อมาถ่ายรูปเป็นเซตแบบ4คนอันแรกอะชี้ให้ร้านเลือกให้ร้านเลือกให้หมดเลยแต่อีกอันนึงอะคือชี้อะเลือกเอง
ใช่ ได้
ตอนนี้ก็คือจะ
ไกลไป
ใจเย็นค่ะ
กำลังจะทำคลิป reaction ของเสื้อผ้าไปดูในช่องพี่จิ๋วได้นะคะพี่แย่หน้าตึงตอนนี้
เธอระวังหัวเธอนะ จะบอกทุกคนก่อนนะอันนี้เพิ่งจะถอดจมูกออกไปได้แค่ประมาณ15วันดังนั้นมันก็จะตึงยาก็จะไม่สามารถแสดงอารมณ์ได้เยอะแล้วเวลาพูดแต่ปากวนยาก็จะล็อกไว้อย่างนี้เสียใจก็เสียใจได้แค่นี้
จะได้ค่ะ
เสียใจด้วยนะ
คือต้องบอกเลยว่าส่วนมากอะคือพี่จิ๋วจะรับบทเป็นสไตลิสต์ของแก๊งอยู่แล้ว
เออ ของแก๊ง ลองเปิดดูมันจะมีชื่อเขียนข้างใน
แต่ไม่เริ่ม
สลับกันไปหมด
นี่เขามีรูป
รูปอ๋ออันนี้คือชุดริม
จริงๆเขามีลูก
นี่
หาดเหรอพี่จิ๋วหมด
ชุดแรกเป็นแบบว่าเหมือนกันแต่ว่าข้างบนข้างล่างอะไรเงี้ยก็
น่ารัก
custom size มาให้ตามไซส์
อุ๊ยแต่ชีชอบ detail ตรงนี้อะมีหิน
เนี่ย
ด้วย
ความน่ารักคือหินสี
ตัวเล็กสุดต้องอันนี้เว้ย เออ นี่คือจะใส่ให้ดูตอนนี้เลย
ลองดิ
เนี่ยเป็นอย่างเงี้ย
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวนะ
แล้วใครเขาจะไว้ใจให้เลือก
เหมือนไอ้นี่น่ะจับปิ้งอ่ะจับปิ้ง
หยุดก่อน
นะ
หยุดก่อนใจเย็นๆหน้าแสดงได้ไม่เยอะสีหน้า
ใช่แสดงได้ไม่เยอะ
เก็บอารมณ์นิดนึง
ก็เลยต้องแสดงตัวแทน
เออชุดเนี้ยไม่ต้องเลือกเลยอะ
ของพี่แอคือแบบเล็กมากเลยอะ
เล็กตรงไหนวะอยากมีเล็กกว่านี้อีกเท่าโดริโทส
ไม่ควรใส่แล้วอะ
น่ารัก
ชอบตัวนี้ ดูพี่แย้จริงๆใช่จิวรู้ว่าพี่แย้จะเอาฟองน้ำออกแล้วก็ปลดกระดุมให้หมด
ข่าวดีทุกคนนี่ไงยาใส่อย่างนี้ นี่ไง ใช่ปลดให้หมดเลยน่ารักแต่ไม่โป๊เลย้อ่ะ
เอ ย ไม่โป๊อีกเหรอไม่โป๊อีกเหรอ
จะชอบชุดนี้มากกว่ามันโป๊โป๊คือสวย
คงจะเป็นสีที่ทุกคนไม่รอดใช่มันจะดำ
ถ้าชี้อะใส่สีดำ
จริงเหรอ
แล้วมันจะไม่รอดเท่า
เฮ้ยแต่สีนี้น่ารักสีนี้ก็น่ารัก
แดงแดงกับน้ำเงิน
เห็นชุดเขาอย่างนี้นะคะข้างในก็คือ ต้องมีอีโมจิมาปิดไว้อะพี่จิ๋วหน้ามาเสดิร์ดเหรอ
เป็นนั่นเลยอะ ตอนที่นั่งมอไซค์ก็ใส่หมวกกันน็อกใช่ไหมแล้วก็แบบอย่าแหกนะมึงอย่าแหกอย่าแหกนะ
คือเราสั่งกันแบบ
สั่งแบบกินร้อยคน
อันนี้คือเก็บไปแล้วเราสั่งเยอะมาก ตอนนี้นะคะชีก็ขึ้นมาบนห้องนะคะอาบน้ำล้างหน้าเสร็จแล้วเดี๋ยวชีจะให้ดูเลยกันว่าตรงนี้เนี่ยชีจัดของยังไงแล้วก็ชีพกอะไรมาบ้างนะคะอันนี้ก็จะเป็นจุดที่ชีวาง Contact Lens ก็คือพกมาตามวันที่เรามานะคะแล้วก็มาร์คหน้าก็พกมาตามวันที่เรามาแล้วก็จะมีพวกโลชั่นครีมนะคะแล้วก็เครื่องล้างหน้าต่างๆมากมายเลยวันนี้ตอนเย็นชีกะว่าจะไปถ่ายรูปกันใช่ไหมคะปรากฏว่าแสงคือถ่ายไม่ได้เลยฉะนั้นวันพรุ่งนี้เอาจริงขั้นต่ำมี4ชุดแน่นอนวันนี้ก็เลยจะขอบำรุงหน้าก่อนที่จะไปนอนเลยนะคะพกสกินแคร์มาน้อยมากเพราะกะว่าจะแบบมาร์คหน้าแล้วก็คือนอนไปเลยซึ่งตัวนี้เนี่ยก็คือเครื่องมาร์คหน้าของ FOREO เลยนะคะน้องคนนี้เนี่ยจิ๋วแต่แจ๋วมากทุกคนเพราะว่าเขามีประสิทธิภาพที่ดีกว่ามาร์คแผ่นแบบธรรมดาคือด้วยระยะเวลาที่มันสั้นมากด้วยทุกคนคือ90วินาทีแล้วแบบมันจบได้เลยมันคือมันง่ายกับการที่เรามา workation แบบนี้ด้วยนะคะแล้วก็ให้ผิวหน้าที่แบบความชุ่มชื้นขึ้นทันทีเลยค่ะซึ่งวิธีการใช้เนี่ยก็คือง่ายๆอันนี้แกะออกมาก็เลือกสูตรมาร์คได้เลยนะคะซึ่งวันนี้จะใช้เป็นสูตร Farm to Face นะคะสูตร Coconut Oil อันนี้เลยมันจะเข้ากับ feeling ทริปทะเลดีนะคะแล้วก็ตัวนี้เนี่ยจะช่วยให้ผิว glow ฉ่ำด้วยค่ะเราก็โปะลงไปตรงนี้แล้วก็ปิดฝาตรงนี้เข้าไปมันจะล็อกพอดีเป๊ะเลยค่ะนี่ก็จะเปิดแอปขึ้นมาเลยนะคะ
Skin to receive the full benefits of this nourishing complex.
UFO นะคะเขาจะประกอบไปด้วยเทคโนโลยีสุดล้ำอย่าง Hyper Infusion นะคะทำหน้าที่ควบคู่กับระบบความร้อนที่จะช่วยให้ รูขุมขนของเราเนี่ยเปิดนะคะ ตามมาด้วยเทคโนโลยีการสั่นค่ะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยมันเป็นเทคโนโลยีของความร้อนอยู่นะคะ ซึ่งระหว่างที่เรามาร์กเนี่ยเขาก็จะช่วยผลักสารอาหารจากแผ่นมาร์กที่เราใช้เนี่ยซึมสู่ผิวได้อย่างล้ำลึกมากกว่าเดิมเลยนะคะ สลับกับระบบความเย็นนะคะ ระบบความสั่นนะคะ ซึ่งระบบความเย็นเนี่ยเขาก็จะช่วยกักเก็บความชุ่มชื้นให้กับผิวใช้งานง่ายไวมาก เพื่อนตามก็คือเสร็จแล้วเนี่ย เท่านี้เลยจบจบเสร็จแล้ว ปาร์ตี้ขนมต่อนะคะ อ๋อ มันเป็นโมจิข้างใน
ใช่เป็นการเป็นโมจิที่มันไม่เหนียวอ่ะ
อู้
มันเป็นความสุขอย่างเดียวของคนที่จมูกยังบวมอยู่
อร่อย มันเหมือนขนมที่มันสามารถหาซื้อได้ตามคาเฟ่อะแต่อันนี้คือแช่ตู้เย็นแล้วกินได้เลย
ใช่ อย่างถูกโมจิรสชานมไข่มุก
เออนี่คืออะไรวะซื้อมารีวิว
ซื้อมากินอย่างละนิดละหน่อย
มีเดี๋ยววันพรุ่งนี้ปะเนี่ย
ไม่มีเอาให้หมด ไม่ได้คิดจะเหลืออยู่แล้ว
วันพรุ่งนี้ไปต่อไปใหม่
นั่งเมากันอัปเดตชีวิต
จิ๋ว
ยังไงฮะ
พี่จิ๋ว
แล้วพี่จะรอวันที่อาชิมี
พื้นที่
ไอ้เหี้ยโคตรเหี้ยเลยอาชีมากเหี้ยมากแบนจู
ความหย่อนยาน
โล
ก็เมาส์มอยจนแบบดึกดื่นเลยนะคะ จะไปนอนแล้ว แล้วเดี๋ยววันพรุ่งนี้เจอกันค่ะ
2 a.m. in the car, playing our favorite song. Turn it up, windows down, we sing along.
ซึ่งลุคแรกวันนี้คือชีก็แบบแต่งหน้าก็คือแน่นมากแน่นสุดอะไรสุด อ่ะ ไปแล้วหนึ่งพบเน็ตไอท่านหนึ่ง ส่วนชีเนี่ยก็ชมพูเหมือนกันนะคะอันนาเฮ้ยกระโปรง Kylie Swim คือได้ใส่แล้วอะทุกคน ถือว่าซื้อมาคุ้มค่าแล้วนะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเราก็จะถ่ายรูปก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวจะไปทานข้าวกันค่ะ พี่แย้บอกพี่แย้เอาอยู่ ลูกนกจริงเหรอ
ไม่รู้อ่ะ
บ้า
ไม่รู้มันดูไม่ควรเหยียบก็เลยบอก
เปลี่ยนชุดมาแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอีกชุดหนึ่งคือจริงๆแล้วหลายๆคนอาจจะคิดว่าแบบว่าเวลาที่เราแบบใส่บิกินี่อะไรเงี้ย ใส่เดินเลยไหม ก็คือจริง ๆ แล้วอะดูพี่จิ๋วนะดู ส่วนพี่แย้เขาใส่เดินไหมก็ไม่เพราะพี่แย้เขาขี้หนาว เฮ้ยซิกแพคสวยนะพี่แย้ออกกำลังกายหนักไหม
หนักดิแม่งสัปดาห์หนึ่งออก7 วัน ตัดค่าไฟ
ไป คลินิกกัน7 วัน
แรงมากผิดที่แย้ปลูกผม แล้วไอ้ผมข้างหน้าที่เป็นหน้ามาน้อยอ่ะมันทำให้หัวแย้มันยุ่งเฮ้ยหรือว่าไปโกนออก
โกนอีกแล้วแล้วจะปลูกทำไมวะ อาชิ
อ่ะ hairpiece
อาชิ
เมื่อวานพี่จิ๋วตอนที่เดินกันมาใช่ไหมลมมันแรงพี่อุ๋งบอกพี่แอว่าระวังปิวนะ
บาง
พี่แอก็เลยหันมาบอกว่าระวังปิวเหมือนกันนะแต่เอ
ไม่ได้ตัวเองเรียกอุ๋งอุ๋ง
ต้องให้พี่แย้พูดว่าโปรโมท
โปรโมทโปรโมท
เขียนที่ปาก
ปาโมดโปรโมทพูดเวลาพูดปอปา มันเหนื่อยเว้ย
งั้นเราเริ่มจากอันนี้เลยแล้วกันเนาะใช่ไหม
ใช่ตรงนี้ดี
โอเคไป
Don't wanna do this anymore. No, I just wanna say hello.
เยี่ยมมาก เยี่ยมจริงทุเรศ โอ๊ยเฮฮาอีก
สอง มองกล้องรูปหนึ่งหนึ่งสองหนึ่งสอง
เฮฮาไม่สนใจปลายจมูกกูเลย
หนึ่งสอง หนึ่งสอง
มองทางอื่น
หนึ่งสอง
โอเคสนุกสนาน
หนึ่งสอง
หัวเราะให้เหตุผล
หนึ่งสอง
ยิ้มเป็นบ้า
สอง
Hold on forever, so just say hello.
วิธีการที่ง่ายที่สุดนะคะ เวลามาถ่ายรูปกับเพื่อนอ่ะก็คือว่าเราอะ mark จุดที่เราชอบไปเลย แต่ละคนก็จะชอบไม่เหมือนกันฉะนั้นแบบมันก็จะได้เป็นแบบที่เราชอบเลยนะคะเปลี่ยนอีกชุดแล้วนะคะ
เออใช่
เฮ้ย Power Ranger จริงว่ะ
ก็เกิดไอเดียอ่ะถักเปียทุกคนไปเลย จะได้เป็นแบบลุคเหมือนนักเรียนญี่ปุ่นอีกแล้ว
ใช่ ใช่
ใช่
ซึ่งชุดนี้เอาจริงแล้วทุกคนน่ะคือเหมือนกันหมดต่างแค่สีนะคะ แต่คือใส่ออกมาคือไม่เหมือนกันเลย เราก็เดินมาอีกมุมนึงนะคะ ตรงข้างๆของโรงแรมเขาก็จะมีคาเฟ่ซึ่งจริงๆแล้วคาเฟ่ตรงเนี้ยเป็นคาเฟ่ที่แบบถ้าเกิดว่าไม่พักที่นี่ก็คือสามารถมาได้เลยนะคะ ชื่อว่าบ้านโชคนะคะ คิดว่าน่าจะตัดกับแบบสีเสื้อของเราได้ดีมาก
หายาเจอไหม
ปุยพี่
เฮ้ยแต่มันสวย
พี่เนียนไปเลย พี่แอทำตัวให้เหมือนเก้าอี้
บุลเลตนะคะ อุ้ยน่ารักมาก
รับบท
น่ารักจริงน่ารักมากเปลี่ยนได้ไหมคะเปลี่ยนไปถึงว่าสลับ
อะไรกันครับเนี่ย
แล้วเรา
หนึ่งสอง หนึ่งสอง
นวลอนงนอนตรงไป
รับบท สไตลิสต์ อ๋อเป็นสี่มุมหมอโอเค
แล้วเดี๋ยวจะไปนอน
นะครับที่เกิดเหตุวันนี้นะ
ใต้ความเกยตื้นงี้เหรอ 1 2 3 4 5 6 7
จริงชุดเนี้ยชีรู้สึกว่ามันเป็นชุดที่ถ่ายรูปสวยที่สุดเลยอะชีว่าชุดเนี้ยถ่ายรูปขึ้นมากเลยอะ
ขึ้นอืด
แต่ว่าซับในอะก็คือ
คือจริงๆเอาซับในออก
มันชอบเพเยอขึ้นมาข้างบน
เฮ้ยแต่นี้ลงได้แบบอุ้ยมีเคิร์ฟ เฮ้ย ต้องเก่งอ่ะ
ชีฮึบด้วยไหมชีรู้สึกว่าหน้าพวกเราทุกคนดูแบบสดชื่นขึ้นนะหลังจากที่ได้ไปพักผ่อนแค่20
เติมหน้า
นาทีเท่านั้นเราต้องนั่งสลับกันป่ะพี่จิ๋ว
ต้องนั่งสลับกัน
เปลี่ยนมาอีกชุดหนึ่งแล้วนะคะ นี่ชุดเรียบร้อยที่สุดของพี่แยในท
เดี๋ยวนะ
น่าเบื่อ
ริปนี้แล้ว
น่าเบื่อในความเรียบร้อยมาก น่าเบื่อมาก
ครับหนึ่งสอง หนึ่งสอง หนึ่งสอง
ซึ่งชุดนี้เราก็เป็นแบบคู่หนึ่งสีม่วงอีกคู่หนึ่งสีเขียวใส่ละเลยค่ะ
แม่
สายตามันแบบ
สูงอ่ะ
ตอนนี้นะคะก็กำลังแชะภาพต่อเซตต่อไปค่ะ วันนี้นะคะเราถ่ายรูปเยอะมากเลยนะคะ จนแบบเย็นแล้วนี่ อันนี้เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศตอนเย็นเลยนะคะ ท้องฟ้าสีชมพูเบาๆเล็กๆนะคะ พี่สาย fitting ชุดวันพรุ่งนี้แล้วหนึ่ง แล้วเมื่อกี้คือชีลืมถ่ายตอนกินข้าวแล้วตอนออกไปรอสัน นี่ชีก็แอบมานวดหน้าก่อน เพราะว่าเมาเสร็จก็จะได้หลับเลย นี่ ก็ใช้เครื่องมาสก์ของ FOREO เหมือนเดิมเลยนะคะ สบายมาก วันนี้นะคะชีใช้เป็นสูตร Green Tea จากญี่ปุ่นเลยนะคะ จะเป็นสูตรดีท็อกซ์ผิวปกป้องผิวจากมลภาวะค่ะ ก็จะมีแสง LED นะคะ ซึ่งเขาจะช่วยแก้ไขปัญหาหลักๆของผิวที่แตกต่างกัน มาสก์เครื่องนี้เนี่ยเทียบเท่ากับการมาสก์หน้าแบบปกติถึง 85 ครั้งเลยนะคะ ใช้แล้วผิวหน้าอิ่มฟูมาก หลังจากที่ชีมาสก์เสร็จเนี่ยชีก็จะนวดหน้าอย่างนี้นะคะ เพื่อให้ตัวมาสก์เนี่ยมันซึมลงไป ตอนแรกชีเคยไม่ชอบแล้วชีก็ชอบมาก
เคยกินโอริโอยัง
อร่อย
อร่อย
มากจอร์ด
กินปะ
อุ้ยโอ้โห
เหมือนมาก
คิดเรื่องอื่นไม่ได้เลยอ่ะ คิดดีไม่ได้จริงๆ
ถ้าเป็นพี่แยก
ฉันคิดดีไม่ได้จริงๆ
เอออาชิเราเอาอาโนกับอีโก้มารวมกันในบ้านพี่แย้ดีกว่า
โอ้โห รับรอง
กูจะบ้าตาย
โอ้มันวิ่งไล่กันแบบจุเคยเอา
พี่แยกเครียดเลยอะ
อีโก้ไปเล่นกับอาชิ
Morning ค่ะทุกคนตื่นแล้วนะคะ วันนี้ก็จะเป็นวันสุดท้ายแล้วที่เราจะอยู่กันที่นี่เลย วิวจากห้องนะคะก็จะเห็น sea view เลยนะคะ นี่ก็จะเป็นของที่ชีพกมาในทริปนี้นะคะ นี่เซ็ตแปรงคือใช้ง่ายมากยังคงมีขายอยู่นะคะ 990 บาท แล้วก็จะมีลิปสีสีพกมาเลย สวยงาม ลงมาข้างล่างพร้อมหน้าเป๊ะๆแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวชีจะมาถ่ายรูปกับทะเลเป็นเซตสุดท้ายนะคะ ก่อนกลับกรุงเทพนะคะ ก็พกขาตั้งกล้องมาเหมือนเดิม ซึ่งคลิปนี้ถ้าเกิดว่าทุกคนนะสังเกตรูปใน IG ชีดีๆนะ คือทุกรูปก็คือจะมีแบบมือกดรีโมทตลอดเลยนะคะ ซึ่งรีโมทชีก็ขโมยมาจากแฟนคลับชีไม่เคยใช้รีโมทเลยแล้วเพิ่งรู้ว่ามันดีมากทุกคน คือถ้าเกิดว่าใครจะมาพักที่นี่นะ ต้องบอกเลยว่าต้องสั่งอันนี้ค่ะ มันจะเป็น egg Benedict ซึ่งแบบอร่อยมาก
มันอร่อยเพราะว่านี่คือซอสทรัฟเฟิล
อร่อยคือ ใช่คือสั่งซ้ำอ่ะ
สั่งซ้ำแล้วซ้ำอีกกินเบิ้ลตลอด
โอ้ยเหมือนมาฝรั่งเศสเลยพี่แย้กินทรัฟเฟิลซะด้วยอะแต่งตัวได้ละ
ใช่เหลืออย่างเดียวหน้าไม่ได้จมูกเตี้ยไปหน่อย
<laughs> ร้อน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 
แยะชอบไข่สุก
จริงๆ ชีก็ชอบไข่สุก
เอาเหรอ
แต่คนส่วนมากเขาชอบไข่แตกปะ
เอองงเหมือนกันเขาเรียกว่าไข่ยางมะตูม
เมื่อคืนนอนเกือบตี 3
อือหื
ตัดคลิปเนี่ยแหละ เดี๋ยวตัด vlog นี่แหละ
มีช่วงหนึ่งแย่ไม่เอา YouTube แล้วอะแต่ตอนนี้จะกลับมาแล้วจะกลับมา YouTube นิดนึงแล้วอย่างน้อยอะให้เหมือนกับเป็นความทรงจำของเราอะ
อืมใช่
อย่างที่จะไป อาจิ ยังไม่ได้จะโคจะถ่ายรูปโอเคโอ่งมาถ่ายรูปให้หน่อย
อ๋อถึงว่าทำไมมีกล้ามท้องที่แข็งแรง
เพราะว่า
ถูท่าถ่ายรูปโคตรโหดอ่ะ
มาดิ squat
เซ็ตเก็บตกเอาจริงชีชอบชุดนี้มากเลยอะ
น่ารักดีอ่ะ
เราจะต้องมีการเตรียมกันก็คือเดี๋ยวพอยะบอกเฮ้ยมีกล้องจับเราอยู่เรา slow โอเคป่ะ
อ๋ออันนี้คือ candid ค่ะ
ใช่ candid
candid
แค่นิกแบบนับ 1 2 3
แล้วเราจะ slow candid แบบนี้ candid ปะวะ
และเป็นการ slow แบบ อ่ะเดี๋ยวพอมีกล้องหันมา
When you're up, you think you'll never go down.
มาถึงกรุงเทพแล้วนะคะ แล้วก็แวะมางาน Sephora กันนะคะ ซึ่งพี่จิ๋วเนี่ยไปฉีดวัคซีนแล้วก็เลยไม่ได้มาด้วย ก็เป็นชุดมาจากทะเล เหมือนเดิมเลย ชีชอบมาก ไม่ต้องบอกว่าชอบขนาดไหน นี่เป็นยางรัดผมของสลิปนะคะ Holiday มันก็จะมีแบบคริสตัลอะไรเงี้ย Foreo จริงๆแล้วมีเกือบทุกรุ่นแล้วที่อยู่ตรงนี้นะคะอันเพิ่งเห็นสีนี้สีนี้น่ารักมาก Luna Tree อันนี้ชีก็ชอบมากชีใช้สีม่วง วันนี้นะคะชีก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันได้ใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย